สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาเด้อครับเด้อนะครับ กินข้าวนำกันข้าวแลงกับมื้อนี้ได้ส้มหมูนะครับได้ส้มหมูมาแล้วก็ผักกะง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะพริกหยวกครับพริกหยวกแล้วก็หอมแดงหอมแดงผักชีนะครับผักชีฝรั่งเนาะช่วงนี้มันหลายมันถูกก็เลยเอามากินกับพี่น้องมากินต่อครับ มาเบิ่งส้มหมูห่อละสิบบาท ซื้อแม่ค้าบอกหาห่อเอาสี่ห่อหาห่อสี่สิบบาท เออนะครับ เอาใบตองแปดนี่นะครับพี่น้องห่อใหญ่เติบอยู่นะครับมันเป็นมีแต่ใบตองนะเจ้านี้แต่แม่ค้าเห็นเป็นขายประจำแต่บ่เคยซื้อจักเทื่อก็เลยลองซื้อมาเบิ่งกันนะเป็นจังได๋ซะดอกมีหลายเติบอยู่มีพริกข้างในพร้อมมาพี่น้องมา มากินข้าวแลงนำกันนะครับขออนุญาตมาค้ำใส่มือซะดอกเนาะเอากินแบบบ้านๆพี่น้องครับนะกับเชฟนะครับ เชฟหุ่นหมี <laughs> หุ่นหมีอีหลีพี่น้องครับ กินหยังก็เป็นตาแซ่บเป็นหยังคนคนเป็นตาแซ่บว่าติอ่ะมาเด้อพี่น้องเด้ออืมรสชาติดีตัวแซ่บเลยเอาพริกไงเด้อพี่น้องเด้อขอแรงแซ่บเหมือนกันครับมีพริกปลอมเนี่ยว่าสิบ่กินดิบก็คืออยากคนมันเคยกินบ่กินก็บ่แล้วเนาะว่าแซ่บอยู่เป็นจั่งใดพี่น้องปีใหม่มาเขาที่เขาทางไปปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่หลายคนบอกเขาแล้วเขาซ้ำเก่าปีใดก็ซ้ำเก่าคนผู้เก่าอะ ยังไงก็มีความสุขพี่น้องกับลำลำรวยๆสุขหูสุขคนสำหรับการเข้ามาชมคลิปของผมกันแล้วกันเนาะนะครับ นี่ก็ หาได้เมนูบ้านๆนะ นะครับกันได้เมนู นี่ก็จะมาสู่กิน สู่พี่น้องได้ เบิ่งกันนะครับ ติดตามก็ได้นะฮะ Facebook ปริญญาซื่อสัตย์นี่แหละแล้วก็ ทาง เอ่อ YouTube นะฮะ นะครับ YouTube กับ นะครับติดตามกันได้นะฮะ เชฟหุ่นหมีพ่อครัวหุ่นหมีเนาะเออพ่อครัวหุ่นหมีจ้านั่นคือชื่อ ช่อง YouTube ของผมนะฮะพี่น้องครับนะฮะจะ พยายามเฮ็ดไปนะนะครับก็พี่น้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะครับนะพี่น้องมา อืม ครับ แต่ว่าหมูนี่ว่าคนยินดีเพิ่นว่า โรคเอ่อ หูดับ หมูนี่มีเชื้อไวรัส แล้วก็ตายได้ ภาคอีสานปีนี้ตาย ปีที่ผ่านมาตายหลายคนนะ เพราะฉะนั้นก็ ก็เลี่ยงกันกินดิบแต่ก็เลี่ยง นะจะเลี่ยงแบบผมก็แล้วกันนะครับ อืมแซ่บๆเลยพี่น้องครับ ในมื้อนี่แหละจังบ้านๆกินแบบผู้เฒ่า แต่ว่าคนกินมาท่านเฒ่าเนอะ หมูสิบบาทตำนี้แต่ว่าเนื้อเนี่ยโอ้พี่น้องยี่สิบบาทบ่ได้แล้วยี่สิบบาทครั้งเดียว เนื้อโลสองร้อยแปดสิบสามร้อยเนาะ ลืมเอาน้ำมาจุ่ม ต้องเอาน้ำมาจุ่มมือจังเลย จังบ่ติดมือ คนที่ว่ากินปลาเด็กหน่อยดิ ติดมือเจ้าของ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงอะ ดูแลสุขภาพด้วยพี่น้องนะ ช่วงกลางคืนช่วงเช้าอากาศก็เย็น พอได้สายมากอะร้อน หลายคนก็บ่สำบาย โควิดก็เริ่มเป็นหลายขึ้น การระมัดระวังเจ้าของ สำคัญที่สุดพี่น้อง นะก็อย่าลืมดูแลเจ้าของ ว้าแป๊บเดียวเนาะคำสุดท้ายแล้ว อืม เด็ด บอกเลยว่าเด็ดพี่น้อง เอาครับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะพี่น้องนะ ขอให้พี่น้องร่ำรวยร่ำรวย นะครับ ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บกันแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวมื้อหลังสิมีเมนูใดมากินให้พี่น้องได้ ติดตามกันรอเบิ่งกันได้เลยมื้อนี้ขอบคุณ สำหรับการติดตามรับฟังครับสวัสดีครับ